อ๋อครับครับผม วันนี้เราอยู่ที่หน้าเวทีนะครับ มาดูน้องๆซ้อมไลฟ์สดแล้วก็จะ เติมกำลังใจให้กับน้องๆ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย เครื่องดื่มจากพี่ตาล นี่ไงเออออกแน่ว่าเป็นหยังดอก
ไปแล้วค่ะสวัสดีครับพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
ไปยกมา เดี๋ยว อาจารย์น้องตรีแล้วก็แดนเซอร์ถือว่าพวกเราได้ทำงานหนักกว่าคนอื่น มืออื่นไอ้ายสิเลี้ยงเขาตอนเที่ยงเขาเห็นได้กลุ่มบ่ครับ อันนี้คือเลี้ยงพวกเรานะฮะบ่บ่ต้องบ่ต้องเกรงใจว่าอยากอายไปนั่งคือเห็นโต๊ะแล้วก็จับกลุ่มกันไปนั่งเลยโต๊ะละแปดคนนะครับ คือคือแต่ละปีปกติเขาสิมีเลี้ยงหลังจากปิดฤดูกาลแต่ว่าปีนี้ ไอ้ติดภารกิจ ก็เลยสิเลี้ยงในเวลาเดียวกันเลยเขาคือเลี้ยงพาเสร็จเราผูกแขนผูกแขนวันเกิดที่จบก็กินข้าวด้วยกัน แล้วพรุ่งนี้พี่จะแจกเงินค่ารถด้วยนะครับ แจกเงินค่ารถแต่อันนี้วันนี้จะแจกก่อนซ้อจะมาให้กำลังใจที่พวกเราซ้อมอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ แดนเซอร์นะครับ แล้วก็เราจะมีประชุมใหญ่ ประชุมใหญ่ขอให้ทำตัวให้ดีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ใครที่ไม่ดีมา สองร้อยกว่างานนี่ ขอให้เจ้าเฮ็ดดีเพื่อสิได้ไปต่อน้ำกันหรือเจ้าบ่เงินข่อยกะกับบ่เป็นหยังแต่ว่า ถ้าใครที่เรารู้สึกว่าเรา happy ต่อกันในวันปิดฤดูกาลเนี่ย เราจะได้ไปต่อด้วยกันทุกคนนะครับ ซึ่งปีหน้าบางอย่างที่อาจจะต้องตัดออกหรือบางคนที่อาจจะอาจจะต้องตัดออก แต่ถ้า ช่วงมือปิดพวกเนี่ย เราแก้ตัวแล้วทำนิสัยให้มันน่ารักแล้ว มันก็จะไปกันต่อได้นะครับพี่ฝากนะครับ ทุกคนทุกอย่างเรื่องชุดเรื่องอย่างนี้กัน ถ้าเป็นบางวงเนี่ยเขาต้องซักต้องรีดมาแล้วเขาถึงรับเปลี่ยนนะ
พี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ
แต่พี่อยาก ว่าอยากให้พักกันไงที่พวกเราคือกลับเลย อันนี้ไอ้ที่มารับผิดชอบซักเอง นะครับ แล้วก็จะแจกด้วยเดี๋ยวให้ซอแจกก่อนเข้าแถวครับ คุณละร้อยคนมือแจกตั้งหากนะลูก อันนี้คือให้ในฐานะที่พวกเราซ้อม นะครับ พี่ตาลมาแจกน้ำด้วยเลยครับผม ใครรับตังค์แล้วก็มารับน้ำกับพี่ตาลนะครับ ขึ้นไปเลยก็ได้พี่ตาล ขอบคุณพี่ตาลนะครับ แล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้พี่ๆแม่ๆหลายคนก็คงจะมาแจกให้กำลังใจน้องๆในวันในวันที่พวกเราถึงเส้นชัยนะครับ
ครับ
เรียกเรียกตื่นอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมือที่พวกเราหอดเส้นชัยแล้ว
สรุปแดนเซอร์กี่คนตอนนี้หรือ
พรุ่งนี้แจกต่างหากนะอันนี้คือ
โอ้แสดงว่าเพิ่งกลับมาเลยตัวนี้ครับ
อันนี้คือให้เฉพาะแดนเซอร์เราก็นักดนตรีนะครับ
นี่ไงก็ที่วิดีโอคอลถาม
ที่พวกเราได้ซ้อมกัน
มื้อนั้นเห็นว่า
วันนั้นยังไม่ได้ไป
มันบ่มีคืนแหมมื้อนั้นแหม
มันอาจจะได้ไม่เยอะแต่ก็
บ่มีคืนที่เลย
วันนี้โฟไหมล่ะ
ถือว่าเข้าพิเศษว่าปะเนี่ย
วันนี้โฟ
คือไม่ได้ทำงาน
เสียงเข้า
ไม่เป็นไร
เอาน้ำไปเลยน่าจะได้คนละสองขวดน่าจะได้อยู่ ใช่ไหมครับพี่ตา คนละสองขวดน่าจะได้ครับคนละสองขวดนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับใครที่จะเข้ากลุ่ม
ไว้ได้แล้วอย่าไปเข้าแถวไม่เด้อ พาด มาแข่งกับแต่สอกกับมาดามไหม เออ
คอย
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซีทุกๆท่าน
เออกระบะเหลือง
ด้วยนะครับที่
ตรงบันไดที่อยู่ตรงบันได กระบะเหลืองก็ขึ้น
ให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุน
กระบะเหลืองก็ขึ้นกระบะเขียวก็ขึ้น
คณะหมอลำใจเกินร้อย
นี่เลยมันเต็มเลยคนสุดท้าย
นะครับ
ผู้หญิงไหนยกมือ เราเจอออกสุดท้ายมูอยู่ตรงกลาง
พรุ่งนี้
นะเป็นเศษใช่ไหม
เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้เป็นวันปิดฤดูกาลนะครับ
ออกออกมายืนบล็อก blocking ก่อนออกมายืนบล็อก
สีเหลืองสีเหลืองขึ้นไปบนจอ
จะวางได้ล่องเบิ่งแล้วนี่
ที่เหลือขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเธอฝั่งละสามฝั่งละสี่คน มีข้างในข้างในข้างใน
เตรียมเตรียมโตเตรียมโต มื้ออื่นไปธนาคาร เตรียมโตมื้อมื้ออื่นไปธนาคารพะนะ
ดันออกไปอีกปอน
กู้เงิน
ที่ยืนนี่เหรอ
เดนี่
ไป ไปเลย ไปหมดเลย
นั่นนั่น
ไป
คุณคุณนี่กระไดน้ำมูก
ไป ยืนเดินอุกกาบาตนะอันนี้อันนี้
เรื่อง ยังไม่รู้ คอยไปทำเขาทำอยู่เขา
เต้นเต้นเต้น
ลงแดนเซอร์แต่ว่าเขายัง
ยืนแล้วก็จะยืนให้มันเต้นได้ นี่นะ เดี๋ยวจะบอกท่อนออกนะออกมาเป็นบล็อกนี้ เวลาเดินอ่ะเดินไหลลงมา เข้าไปเป็นแถวตอนเอาโรเจอร์เข้าไปก่อนแชร์เข้าไป เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมาใหม่เดี๋ยวลงมาลงมา แชร์ลงมาเดี๋ยวบอกนั่นเป็นเป็นแถวตอนว่ามันใส่กระบะมันตาม แชร์ขึ้นไป
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
นิกกี้
นิกกี้แล้วทีนี้โดนัทไป
ป๊า ด
ปารีไป
เฮ้ยค่ะ
ตา
เดิน
เนี่ย
ลีอะ
ไป
ตาลีเฮ็ดทาแปะ
ป๊า
เออไปไปสว่างไปสว่างไป
ด
ปึ๊บเออ
รูป รูปพี่บอยยืนยิ้ม
เอาเอาเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านไปก่อนนี้
เพชรพลอยค่ะ
เออแล้วทีนี้ใครออกสุดท้าย
ขอบคุณพี่ตาลนะครับวันนี้นำน้ำ
อ่ะลงมาทีนี้ลงมา
มาแจก
ไหลลงมาไหลลงมาเป็นแถวตอน
กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม
แล้วสี่ชั้นก็แยกออก มาเป็นแถวตอนก่อนอ่ะสี่ชั้นก็แยกออก
ตอนนี้หนูก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันก็ตื่นเต้น
เอาเอา
มีโชว์
ขอให้บรรยากาศมันดีเนี่ย
ไปขึ้นไปใหม่เอา
นั่นว่าหันอรดีว่าเลย
ออฟออฟแยกแยก
ได้ไหม
ออฟนะ
อรดีว่าอย่าว่าสิใส่จอเบิดเด้อพะนะ
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็เลยว่ามื้ออื่นเตรียมไปธนาคารเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน
สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
ดูพี่แจ๊คไง
ไปเบิ่ง
เอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปด
ยกขยับเข้าไปขยับเข้าไป
ห้าหกเจ็ดแปดข้างในก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไอ้ไอ้บอกว่าใส่จอเบิดก็ดีเด้อพะนะ
กราบนะทีนี้เอาข้างใน
สองสามสี่
ไอ้บอกว่าใส่จอเบิดก็ดีเด้อพะ
ห้า
เจ็ดแปดทำอย่างนี้ไปสี่แปด นะอ่ะห้ามาทำดูห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สาม แปดอ่ะจบ ห้าหกเจ็ดแปดนะต่อ
ดู เอาใหม่
เอาใหม่ฮะห้า
สองสามสี่
ห้าห้าหมุนห้าหกเจ็ดแปด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันจะเป็น
สองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปด เป็น
พอแต่พี่น้องกดเข้ามาแล้วนะครับ
หกแปดสอง
มันจะขึ้น
อ่ะห้า
เข้าไป
เริ่มใหม่ห้าเอาอะไรครับ
เข้าไปในแชทนะครับ เดี๋ยวแอดมินเข้าติดตอบกลับแล้วก็ส่งลิงก์พี่น้องนะครับ
สี่แปด เป็นห้าเต้นอันนี้ อ่ะห้า
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดนับ
หมื่นบอหมื่นบอ
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสาม
แขนหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดสาม
ห้าหก สี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
โดยเฉพาะแฟนคลับพี่ๆนะ
เข้าในหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ พี่น้องครับ อย่าลืมสืบ
แปดออก
แปด